โอเคครับก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาตกปลาช่อนนะ หมายข้างทางนะครับ โอเคครับ หมายแรกเรามาลุ้นกันเลยนะ เพิ่งมาถึงหมายเลยนะครับ จะเล่นกูซะแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนมองเห็นไหมนะ แบบขนาดไหน โอเคนะครับ หมายแรกครับ เฮ้ย มีตัวไล่นะครับทุกคน นี่คือเหยื่อ กบซุปตานะท่านผู้ชม เหยื่อกบซุปตา โอเคครับ มีตัวตามนะเมื่อกี้ มาครับ ค่อยๆกรอมา นะครับกรอมาเรื่อยๆ โอ้โห ขึ้นต้นไม้ไปแล้วครับ เฮ้ยอย่าติดนะ เดี๋ยว โอเค ไม่รู้จะมีไหมนะ ตรงนี้นะ เมื่อกี้ปลาอะไรไม่รู้นะตาม โอ้ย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  เดี๋ยวปิดฝานะเราต้องย้ำไปที่เดิมนะผมว่า น่าจะกัดนะ ตรงนี้เป็นโคนยาวเข้าไปเลยนะคุณผู้ชม โอ้ยเหี้ย เกือบฟูนะ โอเคครับ ทุกคนเห็นเหยื่อไหม รอกมีเสียงซะด้วยนะครับ <laughs> รอกราคาถูกนะ ไม่ใช่รอกดีซงดีซีอะไรหรอกนะ เรียบร้อยนะครับ โอเคเลยครับ เรียบร้อยนะครับ เชี่ยเอ้ย เฮ้ย ลากไป ลากไป เฮ้ย อ้าว เฮ้ย มาครับ แต้มเลยครับ มาครับ โอ้โห มาครับท่านผู้ชม ปลาช่อนนะครับ นี่ครับ ไซส์พอดีเลยนะครับ นี่ครับ โอ้ย นี่ครับ วัดติดนะครับ วัดติดนะ เอาไปไหมครับ เอาไปไหม อุ้ย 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 โดนไงวะเนี่ย แป๊บนึงนะท่านผู้ชม สวยๆนะตัวนี้นะ นี่ครับ แต้มแรกครับ ไซส์สวยไซส์ได้เลยครับ โอเคครับ